ขอให้ปังให้รวย
สาธุสาธุ
เปิดเอาเงินแสนเงินล้านมา
หนูซื้อทีไหนก็เฉียดตัวเดียวตลอดเลยอ่ะ
เสียดเนาะครับมันบ่ถูกเดี๋ยวนี้ลายมือเฮาบ่ได้เพิ่นบ่ได้ให้เฮามาไปทำนองนั้น
อ๋อเหรอคะ
ถ้าเปิดแล้วเดี๋ยวอาจสิได้แต่ก็อาจสิเป็นไปได้เนาะ
ค่ะ
ลองเปิดเอา
สาธุสาธุ
เปิดจากใบนี้ล่ะ
ขนาดได้เลขสามตัวตรงมาหนูยังบ่ซื้อน่ะ
อ่า
บ่ซื้อ
แม่นค่ะ
คันมันถูกบ่ซื้อ
บ่ฮู้ว่าเป็นหยังมันมีสิ่งดลใจให้บ่ซื้อแต่มันได้สามตัวตรงเลยหนูจน
คันซื้อเพิ่นบ่ถูกซ้ำแล้วบัด
แม่นค่ะแต่บอกคนอื่นเด้
ต้องไป
อืม
อืม
บอกคนอื่นแต่อยู่ในใบนี้เจ้าสิถูกบ่เดี๋ยวเบิ่งให้เราลืมแล้ว
เปิดอีกรอบนึงดูค่ะ
เบิ่งอีกรอบ
สาธุสาธุ
เลข
ตัวนี้แล้วพ่อ544นี่บ่
โอ้ย
แต่มันออกไปแล้วค่ะ
บ่อันนี้ของเพิ่นผู้เพิ่นมีสัมผัสที่6
อ๋อ
เอารู้ได้ไงว่าหนูมีสัมผัสที่หก
คนที่อันนี้เฮาก็มีคือกัน ลายมือเฮาซื้อบ่ถูกเด้อลูกเลข
เหรอคะ
เดี๋ยวเฮาอายุหลายแล้วเฮาอาจสิได้อันนี้เพิ่นเผยแพร่แบ่งปันหมู่เด้อ
ค่ะ
แล้วเจ้าจั่งสิมี เฮาบ่ต้องไปขี้ถี่หมู่ดอกเฮาเพิ่นมีบุญเพิ่นสิมีบุญเพิ่นจั่งสิถูก
ค่ะบ่เคยพิธีจักเทื่อ ค่ะ
คันผู้บ่มีบุญคือของตานี่ออกไปทั่วประเทศ
ก็ยังบ่
ถูกบ่บ่ถูกเพิ่นบ่ซื้อ
อืมบ่ถือเพราะว่าบ่ซื้อแม่นบ่พ่อ
อืมสิคือหนูนี่แหละเนาะ
เพราะว่าเพิ่นบ่ซื้อ
อืม
ได้ข่าวไว้พ่อให้โชคให้หมานได้งวดที่แล้วก็ได้แม่นบ่พ่อ
เข้าทั้งล่างทั้งบน
งวดที่แล้วเข้าทั้งล่างทั้งบนเนาะค่ะพ่อเนาะ
ทั้งล่าง
วันนี้พ่อได้เหรอคะ
อืม
ได้ที่นี่แล้วเข้าออกไปแล้วอยู่ในของเฮาสิมีบ่
โอ้หนูขอถ่ายรูปได้ปะคะพ่อ
ถ่ายไปแล้ว
หนูยังไม่ได้ถ่าย
ถ่ายไปกับแบ่งใบนี้เนาะ
อ๋อ
ขอเปิดกับแบ่งใบนี้
อันนี้ของงวดนี้แม่นบ่พ่อ
ครับ
เรียบร้อยค่ะ มาเปิดดวงแล้วอาจสิถือก็ได้เนาะพ่อเนาะ
งวดบางหนึ่งนี่บ่เข้า
อืม
อืม
บ่เป็นหยังค่ะบ่เข้าก็บ่เป็นหยัง
ที่ผ่านมาก็ธรรมดา
จ้ะโอเคค่ะพ่อ
แม่นค่ะส่วนนี้หนูต้องไปหย่อน
งวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อืม
เข้าทั้งล่างทั้งบนเด่น2ก็คือเข้าไปให้เต็มเลย
โอ้ ค่ะเข้าทั้งล่างทั้งบนเนาะพ่อเนาะ
อืม
เข้าทั้งล่างทั้งบน
ค่ะ
ที่ผ่านมาก็ถือ
อันนี้ DNA ของเก่าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
DNA
แล้ว
DNA ของเก่า
ค่ะ
30 03
ค่ะ
อืม
นะครับ ส่วนมากก็สิถูกส่วนหลายอยู่ในนี้
อืม ค่ะ
55จังซี่55นี่ก็ถูก
ค่ะโอ้แสดงว่าเขามาหลายงวดแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
หนูไปหย่อนข้างหน้าใช่ไหมคะ
เข้ามาหลายเข้าเบิดอยู่ใน14เข้าเต็ม
อืม
ๆงวดนี้เข้าตัวนี้
ค่ะ
<coughs>
งวดนี้แม่นบ่พ่อ
เอางวดที่เข้าผ่านมา
โอ้เขา
อันโทรศัพท์หมายเลข
72อืม
872ของโทรศัพท์
ค่ะ ค่ะ
อ๋อเลขเหมือนโทรศัพท์หนูเลย เหมือนทะเบียนโทรศัพท์เอ้ย
ให้
ทะเบียนรถ
ปังๆร่ำรวยร่ำรวยขอให้
สาธุขอให้ลูกเดินทางปลอดภัยด้วยค่ะหลวง
ครับสาธุสาธุ อันนี้ส่องพรพารวย
ค่ะ
สองพารวย
พรพารวยนะครับ
พรพารวยค่ะเนี่ยค่ะ
พรพารวย
พรพารวยค่ะใน YouTube นะคะพี่ในเพจก็พรพารวยค่ะ
ตัวจริง เข้าได้ เอาให้เพิ่นออกไปนำนะ
ค่ะ
พรพารวยเนาะครับเนาะอาสาธุ
ค่ะ ค่ะ
แบ่งปันเพิ่นให้มีโชคมีลาภสาธุ
ค่ะ
ตัวนั้นเพิ่นมีสัมผัส เพิ่นมีสัมผัสที่6
เห็นบ่พ่อ
ครับเพิ่นมีของเพิ่นบางคนถือเบิดทั้ง 3ตัว
ค่ะ ค่ะ
ปังๆ
อืม
รวยรวย เป็นจั่งใดไปฮอดไสแล้ว
แต่ตอนนี้ก็อยู่ถ้ำหมาจอกพ่อกำลังสร้างศาลาค่ะ
อยู่ทำมาจอกกำลังสร้างเนาะ
กำลังสร้างพ่อกำลังสร้างศาลา
กำลังสร้างสาธุ
บัดนี้ก็มาขอพรปู่กับย่าเฮาพอได้ไปเฮ็ดหลังคาพ่อ พอได้เฮ็ดวัดให้มันแล้วจังซี้นะพ่อ
ออกไป
ศาลาการประเรียน ขึ้นเสาไว้
ครับลองเบิ่งเนาะ
24ต้นนั่นล่ะพ่อ
ออกไปแล้วเลขท้ายรถถูกตลอดเนาะ
ค่ะ <laughs> เลขท้ายรถ
เอ้ย ถูกตลอดนะครับ <laughs> มาจอดนอนไปแล้วเดี๋ยวมาเฮาสิเผลอเบิ่งสังเกตเบิ่งรถผมจอดอยู่ในหั้นออกเบิดทุกคัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ป้ายอันนี้ก็ออกเบิดตอนนี้บ่เหลือว่าสิออกหยัง
ค่ะ ค่ะ
มอเตอร์ไซค์คันสีอันฟ้า2172 ออกสองเที่ยว
ค่ะ ค่ะ
ขอให้รวย
72เนี่ยออกสองเที่ยวแล้วเนาะพ่อเนาะ
ออกสองเที่ยว
อืม
มอไซค์
ค่ะ
บ่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุใดอันนี้ก็ เฮามาขอในข้อใดนี่
มาขอบารมีเพิ่นไปสร้าง
บารมีเอาใหม่ขอใหม่
ค่ะ
เอา
ค่ะ
เจ้าเข้าไปขอเองเลยนี่
ค่ะ
เจ้าเคยมานี่ขอเลย
ค่ะ
ขอตัวเองเลย
ค่ะ
เอาบารมีเพิ่นไปเจ้าเคยมาขออยู่ตั้งนะโมสามจบ
ค่ะ
ยืนขึ้น ยืนข้างทางนั้นทิศทางนั้นหันหน้าไปทางทิศเหนือ
นี่นะพ่อเนาะ
ครับตั้งนะ
นั่งลงมาก่อน
บ่ยืนเลยตั้งนะโมสามจบ
ค่ะ
<coughs> เอาไปเลย จับเลยเด้อ
นะโมตัสสะ สัมพุทธัสสะ สาธุ ค้ำชูพระศาสนาศาลาการประเรียน
เอาเลย
สิ่งประการใดสร้างศาลาก็ขอให้แล้ว
เอาชื่อนามสกุลเจ้าของก่อนไหม
ค่ะ
พรพารวยซ่องพรพารวย
ค่ะช่องพรพารวย
ครับขอเผยแผ่บารมีของพ่อปู่
ค่ะขอให้บารมีพ่อปู่
แผ่ไป
ช่องพรพารวยหรือว่าสุภาพรชัยวันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ขอบารมี
ขอบารมีของพ่อปู่
ของพ่อปู่
แผ่ออกไปให้มีคนติดตามชมเลขหวยก็ขอให้แม่น ลูกหลานไปออกอยู่ในช่องใดในภูมิใดก็ขอให้แม่นให้ปังขอพ่อปู่แม่ย่าเปิดภูมิเปิดทิศเปิดทางให้อธิษฐานเอาเลย ครับเปิดให้มีโชคมีลาภดูลูกหลานมาขอเปิด เมื่อแล้วก็สำเร็จ ขอไปสร้างวัดสร้างวาเบิ่งดู ขอเปิดให้คนเข้ามาชม เปิดนะครับนะนี่
จ้ะ
เปิด ขอเปิดหูเปิดตาเปิดให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาสาธุ เปิดให้ช่อง YouTube พรพารวย
ค่ะ
ให้ปังดูวัน
สาธุเนาะพ่อเนาะ
สา มากคือมากอันแบ่งที่อันเพิ่น ผู้ที่เพิ่นมีสัมผัสนะเพิ่นไปถือนะครับแม่นแม่น
ค่ะ ของเพิ่นนั่นสิเป็นเลขท้าย544เนาะพ่อเนาะ ของปู่
8544
8544อ๋อ4ตัว8544
มือนะเพิ่นมาเปิด เพิ่นบ่เอานะครับเนาะผมเลยถ่ายไว้ให้
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นมา มันได้ตัวเก่า
ค่ะพ่อจ้าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะซี
ครับสาธุสาธุ
แนวทางลูกหลานทุกอย่างเนาะพ่อเนาะ
ครับให้รวย
ค่ะสา
สร้างวัดสร้างวา
ค่ะ
ขอบารมีของคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คุณพ่อปู่ฤาราชาพญานาคราชนาคีนาคาขอได้โปรดเมตตาให้สำเร็จในหน้าที่การเงินการงานทุกประการสาธุ
สาธ
พรุใดที่ว่าเลิศพรใดที่ประเสริฐขอจงบังเกิด กับ พรพารวย ขอให้มีเงินมีงานมีบ้านมีรถหมดหนี้หมดสิน รวย
สาธุสาธุเจ้าพ่อสาธุค่ะ
สาธุ ร่ำรวยรถเพิ่นกระปังเลยครับเด้อ
ค่ะสาธุ
แต่ก่อนเพิ่นมาเพิ่นก็โอ้ย ลองมาดูออกพรพารวย มื้อนั้นเพิ่นมาส่องหยัง
ขอบคุณ FC แฟนช่องสุขุสุคนที่บ่ทิมบ่ป๋าบ่ราบ่ไร่นะคะพี่น้องค่ะมาเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องพรพารวยนะคะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่โชคดีเมื่อวานนี้ก็ดีใจนำเนาะค่ะ สำหรับ FC แฟนช่องนะคะที่อยากได้วัตถุมงคลเนาะค่ะของปู่สามพันตาเนาะค่ะพี่น้องค่ะปู่บอกบ่ต้องล่อหอด วันที่1กับวันที่16เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เฮาเอาไปตั้งแต่วันจันทร์พุธศุกร์นะคะพี่น้องค่ะจันทร์พุธศุกร์นี่ มือละ20,000เนาะค่ะพี่น้องค่ะ3 มื้อได้เอาแบบน้อยๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จันทร์พุธศุกร์เนาะค่ะมือละ20,000หรือ30,000อาทิตย์หนึ่งมี3 มื้อ เฮาก็สิได้มีทุนไว้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นความโชคดีของแอดมินพรพารวยเนาะค่ะซึ่งครูบาอาจารย์ดังๆเจ๋งๆก็ได้เดินทางมา เยี่ยมมายามนะคะมาขอพรจากปู่ใหญ่เฮาได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ขอสิ่งหนึ่งประการใดที่บ่ผิดต่อกฎหมายบ้านเมืองพันสำเร็จแน่นอนนะคะพี่น้องค่ะปู่ใหญ่เทพประทานพรนะคะพี่น้องซึ่งปู่ใหญ่เฮานี่ ยัง ขาดกีบบัวนะคะก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC แฟนช่องนะคะตอนนี้จองมา2 กีบแล้วค่ะพี่น้องค่ะสิได้กีบบัวเพิ่นก็สิสง่างามนะคะพี่น้องนี่แหละค่ะเฮาสิเลี้ยงกีบบัวไป นะคะเฮ็ดให้เพิ่น ก็สิงามเลยค่ะพี่น้องค่ะองค์พระก็ได้เจ้าภาพทาง ไอ้พระเกศนะคะพี่น้องค่ะพระเกศนี่ได้เจ้าภาพทางตลาดหนองไผ่นะคะพี่น้องค่ะขอนแก่นเฮานะคะแอดกะกราบขอบพระคุณเจใหญ่ใจสปอร์ตทาง ตลาดหนองไผ่ขอนแก่นนะคะพี่น้องเด้อกับ พี่น้องสุขุสุคนที่ทางขอนแก่นนะคะได้ร่วมบุญมานะคะพี่น้องเนาะค่ะขอ ให้บุญหนุนนำครอบครัวพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะ ร้อยเท่าพันเท่าทวีคูณนะคะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะมาสู่ บัดนี้กะโอ้ยเว้าให้จบเนาะค่ะพี่น้องเนาะ FC ที่ถามมาว่าแอดนะคะ ปู่สามพันตาเพิ่นว่าบ่ต้องรอฮอดวันที่16วันที่1เฮาก็รวยก่อนได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับ FC แฟนช่องนะคะ ที่อยากได้ของวัตถุมงคลของปู่สามพันตานะคะ ซึ่งฟันเด็ดนะคะ มาหาแอดวันจันทร์ ก็ได้แจกคนละ2-3 หมื่นไปนะคะพี่น้องเนาะฟัน38ตัวเดียวออก38นะคะเลขลาว ปู่สามพันตานี่สิค่อนข้างแบบแม่นเลยล่ะค่ะพี่น้องค่ะเลขลาวนี่เป๊ะเลยค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยก็ดีใจอยู่ค่ะพี่น้องค่ะเมื่อวานนี้ก็ได้รับทรัพย์เต็มๆนะคะพี่น้องเนาะค่ะบัดนี้ สำหรับ FC แฟนช่องนะคะที่อยากเข้ากลุ่มแนวทาง ฮานอยลาวนะคะพี่น้องเนาะฮานอยลาวเข้ากลุ่มฟรีบ่คิดเงินแต่อย่างใดเด้อค่ะพี่น้องเด้อไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะคะเข้ากลุ่มฟรีบ่ว่าสิเป็นหุ้น หวยหุ้นนิเคอิหุ้นต่างประเทศไต้หวันเวียดนามยังก็ว่ากันไปนะคะพี่น้องเนาะมีเข้ากลุ่มทุกจันทร์ถึงศุกร์นะคะหุ้นมีถึงจันทร์ถึงศุกร์ ฮานอยลาวมีให้ทุกมื้อนะคะทุกรอบนะคะพี่น้องคะจังใดก็ ฝากไว้พิจารณานะคะพี่น้องเนาะ